คนเราสมัยนี้ชอบทำบุญแล้วคิดว่าเป็นบุญ มาดูข้อเท็จจริงกับหนึ่งชีวิตก็มีค่า ทุกชีวิตมีความสำคัญ เรามาร่วมกันเผยแพร่และช่วยกันทำความเข้าใจในการทำบุญที่เราไม่เข้าใจถึงผลที่เราจะได้รับ เพราะบุญที่เรากำลังจะทำนั้น มันเป็นชีวิตของผู้อื่นที่จะได้รับทุกขเวทนาเพื่อแลกกับความสุขใจของเราเอง สำหรับสัตว์ที่เรานิยมปล่อยกัน อย่างเช่นปลาไหล หอยขม นก เต่า ปลาหมอ เริ่มจากปลาไหลขนาดเล็กตัวเป็นๆ นับพันกิโลกรัมต่อวัน ถูกเบียดอัดมาในกระสอบปุ๋ย เดินทางจากเขมรสู่ประเทศไทย หลายต่อหลายทอด โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีชีวิตไปจนถึงมือคนใจบุญ ปลาไหลที่ปล่อยลงในน้ำลึกไหลเชี่ยว ไม่สามารถรอดชีวิตอยู่ได้ เพราะธรรมชาติของปลาไหลต้องอยู่ในน้ำแฉะ มีดินโคลนให้มุดเพื่อหลบพัก ส่วนหอยขมที่อยู่ในดินโคลนตามธรรมชาติ เมื่อถูกเทลงก้นแม่น้ำที่ลึกอย่างแม่น้ำเจ้าพระยา หอยก็จมน้ำตายไปเหมือนกัน นกกระติดจะสูญพันธุ์ในไม่ช้า เพราะคนจับมาเบียดเสียดในกรงแคบ บางตัวแข้งขาหักตายคากรง ส่วนที่เหลือซึ่งบินจากไปก็บอบช้ำเกินกว่าจะรอดชีวิต และบ้างก็ไม่มีแหล่งหากินในเมือง เต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และเมื่อถูกปล่อยลงน้ำที่ไม่มีสิ่งใดยึดเกาะ เต่าก็จะต้องว่ายน้ำต่อไปจนกว่าจะขาดใจตาย เพราะเหนื่อยและหมดแรง เต่าเป็นสัตว์ที่อายุยืนที่สุดในโลก แต่ถ้าเต่าถูกปล่อยในที่ที่แออัดน้ำเน่าเสียไม่มีที่เกาะ เต่าจะตายอย่างทรมาน เพราะอาการเจ็บป่วยที่กระดอง เน่าเปื่อย และจมน้ำตาย กลายเป็นสัตว์ที่น่าสงสารที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง ทำไมการปล่อยสัตว์ในยุคสมัยนี้จึงมีบาปมากกว่าบุญ ก็เพราะว่าหนึ่งปล่อยไม่ถูกที่ถูกทาง ทั้งสภาพความเป็นอยู่ และศัตรูธรรมชาติ ทำให้สัตว์ที่ปล่อยไม่มีโอกาสรอดชีวิต 2. เพราะส่งเสริมให้มีการจับสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติอย่างปกติสุข มากักขังหน่วงเหนี่ยวทรมาน 3. ในทุกขั้นตอนตั้งแต่การจับ กักขัง ขนส่ง และรอจำหน่าย มีสัตว์จำนวนมากต้องตายอย่างทรมาน ก่อนที่จะได้รับอิสรภาพ สิ่งมีชีวิต แม้จะเล็กเท่าฝุ่นละออง แต่นั่นมันก็เท่ากับหนึ่งชีวิต สำหรับปลาเป็นสัตว์ที่หาง่ายและนิยมนำมาขายเพื่อปล่อยมากที่สุด บางครั้งคนไทยได้เชื่อมโยงชื่อปลาและความหมายที่ดีเอาไว้ด้วย กลุ่มปลาที่สามารถปล่อยได้ตามความเหมาะสม ดังนี้ 1. ปลาช่อน เป็นปลาท้องถิ่นของไทยที่ชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีพืชหญ้ารกๆ หรือตามชายตลิ่งที่มีพืชน้ำขึ้น แต่ปลาช่อนเป็นปลาล่าเหยื่อ แต่ถ้าหากปล่อยลงในแหล่งแม่น้ำจำนวนมาก อาจจะทำให้ระบบนิเวศเสียหายได้ 2. ปลาไหล ชอบอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำตื้นที่เป็นโคลนเลน หรือมีพืชขึ้นรกๆ คนไทยมีความเชื่อว่าปลาไหลเงินทองจะไหลมาเทมา แต่บางคนอาจจะลืมคิดไปว่าไม่ควรปล่อยลงคลองหรือแม่น้ำใหญ่ เพราะไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่ปลาไหลจะอาศัยได้ 3. ปลาหมอไทย เป็นพันธุ์ปลาที่ปรับตัวเก่ง จะปรับตัวและจะหาที่อยู่ที่เหมาะสมได้ในที่สุด ชอบอยู่ในน้ำนิ่งที่มีพืชน้ำขึ้น 4. ปลาสวาย ปลาสวายควรเพาะตั้งแต่เป็นลูกปลาตัวเล็กๆก่อนปล่อย และควรปล่อยเมื่อตัวมีขนาด 3-4 นิ้วขึ้นไป จะได้มีโอกาสรอดสูง ควรปล่อยลงคลองจะดีกว่าปล่อยลงแม่น้ำใหญ่ 5. ปลาบู ประเทศไทยมีปลาบูหลายประเภท ชนิดที่ปล่อยลงในคลองได้คือปลาบูทราย แต่ด้วยความที่มีลักษณะคล้ายกัน จึงทำให้ถูกเข้าใจผิด บางครั้งจึงเห็นมีคนขายปลาบูน้ำกร่อย เพื่อเอามาปล่อยลงคลองก็มี ควรปล่อยในแม่น้ำที่มีขอนไม้ใต้น้ำและมีชายน้ำ 6. ปลากราย ควรปล่อยเมื่อมีขนาด 4-5 นิ้วขึ้นไป จะมีโอกาสรอดสูง ปล่อยลงแม่น้ำหรือคลองได้ แต่ควรหาจุดที่มีตลิ่ง หรือวัสดุใต้น้ำเยอะๆ สิ่งสำคัญที่ควรรู้ คือปลากรายเป็นปลาล่าเหยื่อ เพราะฉะนั้นไม่ควรปล่อยในจำนวนมาก 7. ปลาดุก ปลาดุกเป็นปลาที่คนไทยนิยมปล่อยกันมาก เพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้ศัตรูแพ้ภัย ส่วนใหญ่ที่ขายตามท้องตลาดจะเป็นปลาดุกบิ๊กอุยที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างปลาดุกยักษ์จากทวีปแอฟริกาและปลาดุกอุยของไทย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ดังนั้นจึงไม่ควรปล่อยปลาดุกหากไม่แน่ใจว่าปลาดุกที่ปล่อยนั้นเป็นพันธุ์ท้องถิ่นจริงๆ เต่า เต่าทุกชนิดเป็นสัตว์คุ้มครอง การจับมาขายเพื่อปล่อยจึงถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย แต่หากจะปล่อยเต่าควรปล่อยเต่าที่เป็นสายพันธุ์ในพื้นที่ราบลุ่ม ซึ่งถือเป็นสายพันธุ์พื้นเมือง ได้แก่ เต่านา เต่าหับ เต่าบัว เต่าดำ และเต่าหวาย ซึ่งทั้งหมดล้วนอาศัยในแหล่งน้ำตื้น ไม่ควรนำไปปล่อยในแหล่งน้ำตามวัด หอยขม เป็นสัตว์ที่ต้องปล่อยในแหล่งน้ำที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีและไม่ลึกมากเกินไปไม่ควรปล่อยลงในคลองกลางเมืองหรือชานเมืองเพราะมีโอกาสรอดน้อยสังเกตได้ว่าหากหอยปีนขึ้นมาเกาะตามผนังผิวน้ำนั่นแสดงว่าอยู่ตรงนั้นไม่ได้ กบที่ขายตามท้องตลาดจะเป็นกบนาซึ่งอาศัยอยู่ตามพื้นที่แฉะน้ำท่วมขังมีป่าหญ้ารกๆพื้นที่ชุ่มน้ำดีๆไม่ควรปล่อยตามแหล่งน้ำในเมือง ท่านววชิระเมธีได้ให้คำสอนเกี่ยวกับการทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ไว้ว่าการทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ต้องทำด้วยจิตมุ่งเป็นกุศลจริงๆแต่ถ้านำสัตว์มาปล่อยแล้วอธิษฐานว่าสาธุขอให้การปล่อยนี้ขอให้อายุยืนขอให้ถูกหวยขอให้หายซวยสิ่งนี้ถือว่าไม่เข้าเกณฑ์เพราะมีเจตนาเคลือบแฝงเป็นการปล่อยเขาเพื่ออยากให้เราดีขึ้นเพื่ออยากให้เราหายทุกข์หายโศกหายซวยอย่างนี้ไม่ใช่การทำบุญแต่เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการลงทุนทางจิตวิญญาณก็ได้เพราะเจตนาจริงๆไม่ได้ต้องการช่วยเหลือเขาแต่ต้องการช่วยตัวเองต่างหากโดยยืมชีวิตเขามาเป็นเครื่องมือ จากคำสอนของท่านววชิระเมธีจะเห็นได้ว่าคนในปัจจุบันมักจะทำบุญเพื่อหวังผลและมีเจตนาเคลือบแฝงเพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินใจทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ชนิดใดก็ตามผู้ปล่อยควรศึกษาสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิตของสัตว์แต่ละชนิดด้วยเพื่อที่จะไม่สร้างความทรมานให้สัตว์มากกว่าเดิมแทนที่จะได้บุญกลับได้บาปบริสุทธิ์มาเสียอย่างนั้น ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับแหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ที่ได้นำมาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันขอขอบพระคุณค่ะ